สวัสดีเพื่อนชาวรายเกมเศรษฐีนะครับ แล้วก็เพื่อนที่ติดตาม channel TAE GETRICH นะครับ วันนี้ มีอีเวนต์ใหม่ของเกมเศรษฐีเข้ามานะครับ เป็นการ์ดตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า การ์ดตัวละครที่พูดถึงมันเป็นตัวอะไรนะครับ นี่ครับตัวใหม่ ผมมาดูตัว EVO เลยนะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเก่งนะครับ skill ก็คือ เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือว่าก่อสร้างอาคาร 45% นะครับ สร้างลูกไฟปีศาจนะครับ ในพื้นที่แลนด์มาร์คของเราทั้งหมด ก็คล้ายๆกันกับ น้ำแข็งของ ตัวใหม่นะครับ ตัว Evo Aslan นะครับ ผมว่านะ แล้วก็เมื่อเรามาตกหรือว่าฝ่ายตรงข้ามตกเนี่ย 65% นะครับ จะมีโอกาสเพิ่มค่าพันทางแพงขึ้น แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามในแถวนั้นทั้งหมดหรือเปล่า แล้วก็มี 65% ทอย เลือกหน้าหลังเราทอยนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกลูกไฟปีศาจนะครับ 70% โยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม ก็คือเหมือนกับ เราไปตกเงานะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะสร้างไอ้ลูกไฟทั้งหมด ทั้งแลนด์มาร์คเราแล้วก็แลนด์มาร์คเขานะครับ เนี่ย ถ้าที่เลือกเป็นฝ่ายตรงข้าม ผมว่าแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะใช่นะ วิธีตามหานะครับ เราต้องสะสม นี่ A บวก เหมือนเดิมครับ เป็นแพ็คการ์ดนะครับ ตัวที่ออกยากสุดก็คือ A นะครับ เนี่ย A เลขหนึ่งเนี่ย ใช้ลูกไฟปีศาจ4อันนะครับ แลกกับตัวนี้นะครับ แลกตัวธรรมดา แล้วก็ต้องหา น้ำเต้าปีศาจก็ต้องเอา S พูดง่ายคือเราต้องหา S มา6ใบนะครับ ถึงจะได้ตัว Evo ไม่งั้นก็เขาน่าจะมีเติมนะผมว่า นี่ไง ได้จากร้านค้าจำกัด คือ ถ้าได้จากร้านค้าจำกัดมันก็ต้อง เสียตังค์ปะ ดูดิ นี่ไง 349 บาทนะครับ แม่งอย่างแพงเลย ถ้าใครอยากได้ตัว Evo นะครับ ต้องเติมนะ แล้วก็มีแพ็กการ์ดอะไรมาไม่รู้ โอ้โห อะไรเนี่ย แพ็กการ์ดพิเศษ มีแบบเลือกด้วย แบบเลือก A 1 อัน 1,000 บ้าไปแล้ว นะครับ โอ้โห มันแพงเกินอันเนี้ย ไอ้ S เนี่ย ที่จริงมันน่าจะแค่ 200 นะผมว่า แม่งขึ้นมา 349 บาท แม่งอย่างแพงเลย แล้วก็มี พวกแสงเกียรติยศมาขายด้วยนะครับ มีแสงป้องกันแสงออกเกาะ มีแบบเลือก โอเค ประมาณนี้ ร้านค้า มีอะไรเปลี่ยนไหม ลูกอมดาว มีคูรูเบลมาขายเหรอ มีสวีทมีเมียนด้วย ตรงนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ น่าจะแค่นี้ มีรางวัลล็อกอินปะเนี่ย ผมว่ายากนะอีเวนต์นี้ น่าจะหมดเป็นหมื่นเพชรเลยแหละ 4,500 นี่ไม่น่าไหว ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะได้ไหม 4,500 เราจะได้เท่าไหร่ จัดไป อย่างน้อยก็ต้องขอ A ผมว่า A น่าจะหายาก A1 เดี๋ยวจะลองสัก1,000 เพชรดูนะครับ ตอนนี้ได้ A บวก1มาแล้ว ไอ้พวกนี้น่าจะง่ายนะ น่าจะล็อก A บวก3กับ A1 โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ A1 แล้วแม่งใช้เยอะด้วยนะ A1 โอ้โห มีแต่ A2 กับ A4 A บวก2มา ทีนี้ขาด A บวก3กับขาด A1 โอ้โห เกินไปว่ะ โอ้โห ไม่ออกเลยนะ ดูดิ A บวก3มาละ ทีนี้ขาด A ขาด A1 นะครับ โอ้โห A1 มันไม่โผล่เลยว่ะทุกคน โอ้โห เกินไป โอ้โห หมดไป 2,500 แล้วนะ นี่ A1 เพิ่งโผล่ ใบเดียว บ้าไปแล้วเนี่ย ไหนไปดูดิ มันต้องใช้กี่ใบวะเนี่ย ใช้ A 2ใบปะเนี่ย โอ้โห เสือกใช้ A 2ใบด้วยทุกคน ต้องได้ลูกไฟ คือมันต้องใช้ A 2ใบ น่าจะยากนะครับอีเวนต์นี้ ถ้าเพชรน้อย โอเค ไป เปิดแพ็คธรรมดาที่ขอ A ในนี้สักใบ2ใบดิ A1 อ่ะ A3 เฮ้ย มาว่ะ A1 มาว่ะ ขออีก ขออีก เฮ้ย ยัดเข้มาติดกัน2ที มาดิ S มาเลยก็ดีนะ A3 อวยหน่อยครับ GM มันต้องใช้ A1 เยอะมากเลยนะ A1 น่าจะ8ใบนะครับ ผมได้ไป3ละ โอ้โห A บวก1เอามาทำไมวะเนี่ย โอ้โห A บวก1ตัดคำว่าบวก1ออก A4 นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูก่อน นี่เราได้มา1อันแล้ว คือเราต้องได้4อันใช่ไหม นี่ไง ต้องได้4อัน ก็คือเราต้องหา A1 หา A1 อีกกี่ใบวะเนี่ย หา A1 อีก6ใบหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ 8ใบก็ต้องอีก5ดิ ต้องหา A1 อีก5ใบนะครับ โอเคมา เรามาต่อเลย จัดไปสิ 2,000 2,000 นี่หาจัดเลยนะ เอ้ย A1 มาว่ะ ทุกคน เอาแล้วว่ะ เหลืออีก4ใบนะครับ A1 มาเถอะ S มาก็ได้ โอ้โห A บวก1ไม่ใช่ A1 เหลือ4ใบนะครับ โอ้โห 4ทั้งนั้นเลย จัดไป โอ้โห อะไรครับเนี่ย เหลือ5แพ็คสุดท้าย เหลือ1,000เพชรสุดท้ายละเอ้ย A1 มาว่ะ เอาว่ะ เหลือ A1 3ใบว่ะทุกคน 3ใบเท่านั้น มีแต่ A2 ล้วนเลย ขอเถอะ เหลือ A1 ตั้ง3ใบ โอ้โห A บวก1โอเค เดี๋ยวเราไปดูแพ็คแถมกัน หมดแล้ว เพชร 4,500 เหลืออีก3ใบเท่านั้น A3 A2 A3 คือ A1 เราต้องสุ่มหาให้เจอเว้ย ในเนี้ย โอ้โห A บวก1 A4 คือผมขาดอยู่3ใบเท่านั้น A2 A3 A4 เรียบร้อย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ปิดยากนะครับ อีเวนต์นี้ ผมได้ A1 มา5ใบ เดี๋ยวแลกไปก่อน ได้2ใบ 2ใบแรกน้ำเต้าปีศาจ S ได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากได้ตัวใหม่ก่อน ก็คือเราต้องหา S เอ้ย เราต้องหา A มาอีก3ใบนะครับ ถึงจะได้การ์ดซาฮูอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปดูร้านค้าสิโอ้โห 729 มาขายโคตรแพง แพ้การ์ดซาโฮ S บวก แล้วก็ลูกไฟ S หรือไม่ก็ลูกไฟ S อะไรวะเนี่ย มีแพ็ค35 มีแพ็ค99 ด้วยนะครับ โอเค เลื่อนไปดี โอ้โห 1,100 มีในร้านค้าลูกอมดาวนะครับ ผมลองเปิดสิ A1 มาสักใบสิ โอ้โห A1 ไม่มาเลย ขาดแค่ A1 นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่ เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหม่ยังไงเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ